บันทึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการรถกระบะกับ Hilux Revo Caravan Trip บทพิสูจน์จริงระดับโลก ขับจริง หนึบจริง แกร่งจริง บนเส้นทางสายไหม ขบวนคาราวานวิ่งออกจากชายแดนประเทศเติร์กเมนิสถาน สู่ประเทศอิหร่าน ดินแดนแห่งอารยธรรมเมโสโปเตเมีย ผ่านเมืองมัสฮัส เมืองยาส เมืองที่ถือว่าเป็นไข่มุกกลางทะเลทรายคาวี เมืองชีราส เมืองที่ถือว่าสวยงามติดอันดับ1 ใน 3ของประเทศอิหร่าน เมืองอิสฟาฮาน เมืองที่มีจัตุรัสใหญ่เป็นอันดับ2ของโลก เมืองเตหะราน เมืองหลวงของประเทศอิหร่าน โดยวิ่งผ่านโบราณสถานหลายแห่ง ต้องผ่านโค้งที่คดเคี้ยวลาดชัน และทางที่เต็มไปด้วยฝุ่น และลูกรัง
ซึ่งเส้นทางเนี่ย เรียกว่าหลากหลายมาก ทั้งทางเรียบ ทางไม่เรียบ ทางเป็นดินกรวด ทางใหญ่ ทางหมู่บ้าน ทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อ เป็นลอน เป็นคลื่น แล้วก็ทางที่เป็นร่องแนวยาวนะครับ ซึ่งลักษณะนี้ถ้าช่วงล่างไม่ดีนะครับ รถเกิดอาการเสียหลักได้ง่ายๆ
สำหรับช่วงล่าง DCS ของเจ้า Revo ใหม่คันนี้ครับผม แน่นหนึบ สุดยอดครับ
ในสภาพแดดจ้า อุณหภูมิที่ร้อนจัด ช่วงล่าง DCS เอกสิทธิ์เฉพาะ Hilux Revo ก็เกาะทุกสภาพถนนได้เป็นอย่างดี บททดสอบที่สำคัญในช่วงนี้คือหนทางที่เต็มไปด้วยโค้งขรุขระ เต็มไปด้วยฝุ่น ช่วงล่างจะต้องหนึบและแกร่งเพียงพอต่อทุกสภาพถนน เครื่องยนต์ต้องแรงจริง เพื่อให้ไปถึงจุดหมายอย่างมั่นใจ ด้วยความปลอดภัยและสะดวกสบาย ราวกับรถ SUV ระดับหรูสำหรับ Hilux Revo ทุกจุดหมายต้องไม่มีคำว่าอุปสรรค
ความนุ่มนวลในการนั่งเนี่ยนะครับในการเดินทางทำได้ดีอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าเราเดินทางเราอยู่กับรถทั้งวันนะครับเกือบ 4,000 กิโลเมตรนะฮะ บอกได้ว่านั่งสะดวกสบายนะครับ
เปรียบเสมือน SUV ครับ เอาอยู่ครับ
Hilux Revo ขับจริง หนึบจริง แกร่งจริง
Hilux Revo คาราวานทริปบทพิสูจน์จริงระดับโลก
แม้เส้นทางสายไหม จะไม่เคยมีคาราวานรถกระบะที่เดินทางจากเมืองไทย ไปจนสุดเส้นทางมาก่อน Hilux Revo คาราวานก็พร้อมที่จะพิสูจน์ให้โลกรู้ว่า นี่คือการปฏิวัติการเดินทางของรถกระบะ มาร่วมอัปเดตทุก stage การเดินทาง เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ กับ Toyota Hilux Revo ได้ที่ Toyota เว็บไซต์และ Facebook